ชื่ออ่อนจันทร์
ชื่อออนจันทร์
จ้ะ
ช่วงโควิดนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ ไม่มีอะไรจะทำ
มีรายได้บ้างไหม
มีบ้างเล็กน้อย
อ๋อแล้วพอกินพอใช้ไหมครับ
ไม่พอ
อืม แล้วเราคิดว่าการสานฝาชีจากเส้นหวายเนี่ยจะทำเป็นรายได้ได้ไหม
ถ้ามีตลาดรองรับมันก็ได้
เดี๋ยวกศน.หาที่จัดจำหน่ายให้เอาไหม
ก็ดีค่ะ
ครับเราจะมีช่องทางออนไลน์นะเดี๋ยวนี้เขา นิยมการค้าขายออนไลน์กันเดี๋ยวเราจะมีวิทยากรมาสอนให้นะครับ
ค่ะ
ครับ